สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวหนังบวกสปอยเรื่อง Unhinged เฮียคลั่งดับเครื่องชน ซึ่งเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญที่จะมาตั้งคำถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเรานั้นจะเป็นคนยังไง มีอารมณ์ร้ายหรือดีขนาดไหน อีกทั้งยังเตือนสติกับเราว่าทุกครั้งที่เราอยู่หลังพวงมาลัย อย่าคิดว่าตัวเองใหญ่แล้วถูกต้องที่สุด แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่สุด คือการบีบแตรใส่คนอื่น มันก็ยังย้อนกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเราได้ และเมื่อมันเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาแล้ว เราอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลย และเสียใจไปกับมันตลอดชีวิต Unhinged เฮียคลั่งดับเครื่องชน เล่าเรื่องราวบนท้องถนนที่เกือบทุกคนต้องเคยเผชิญ มายกระดับความน่ากลัว และสร้างความหวาดผวาอย่างขีดสุด เป็นเรื่องราวของราเชล คุณแม่ยังสาว ที่เช้าวันหนึ่ง เธอตื่นสายและต้องรีบขับรถไปส่งลูกชายให้ทันเวลาเข้าเรียน ไม่ว่าเธอจะพยายามขึ้นทางด่วนแล้วก็ตาม ขับปาดซ้ายขับปาดขวาแล้วก็ตาม วิ่งบนไหล่ทางอีกแล้วก็ตาม ก็ยังไม่สามารถไปทันเวลาอยู่ดีระหว่างที่รถติดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงหนึ่ง และในจังหวะที่สัญญาณเปลี่ยนเป็นไฟเขียว ก็มีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ที่ด้านหน้ารถของเธอ ไม่ยอมขยับรถออกไป ด้วยความที่ราเชลกลัวจะไปไม่ทันเวลา เธอกดแตรใส่รถคันนั้นสองครั้งแบบลากยาว แล้วก็ขับปาดหน้ารถกระบะคันนั้นออกไป ไม่ทันที่ราเชลจะขับรถไปได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับ รถก็ยังติดอีก แล้วก็ถูกรถกระบะคันนั้นขับตามมาเทียบด้านข้างแล้วก็พูดกับเธอเรื่องมารยาทของการบีบแตรรถ ถ้าเป็นแค่การเตือนให้กดแตรสั้นๆเพียงแค่นั้น ไม่ใช่ลากยาวอย่างที่เธอทำ แล้วเขาก็บอกให้เธอกล่าวคำขอโทษ เรื่องทุกอย่างจะได้จบลง แต่ราเชลไม่สนใจในการขอโทษ แล้วยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกต้องที่สุดแล้ว ชายคนนั้นก็ยังพูดกับเธอต่อไปเรื่องมารยาทและเรื่องความสำคัญของการขอโทษแถมยังพูดกับลูกชายเธอในเรื่องนี้อีกด้วย แต่ราเชลก็ยังไม่สนใจเอ่ยคำขอโทษอยู่ดี ชายคนนั้นก็ได้พูดกับเธอว่า ต่อไปนี้เรื่องที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดกับเธอจะกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของราเชล เมื่อราเชลส่งลูกชายของเธอที่โรงเรียนแล้ว เธอก็แวะที่ปั๊มน้ำมัน เติมน้ำมันรถและเข้าซื้อของภายในร้าน เมื่อกำลังจะออกมาก็เห็นว่ารถกระบะของชายคนนั้นจอดอยู่ท้ายรถของเธอ แล้วเธอก็รู้ว่าชีวิตของเธอนั้นไม่ปลอดภัย ชายคลั่งได้แอบขโมยโทรศัพท์ของเธอไป แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ของเขาเองเอาไว้ในรถให้กับเธอ ชายคลั่งสามารถเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ของเธอได้อย่างง่ายดาย เพราะราเชลไม่ใส่รหัสป้องกันเอาไว้ และเขาก็จะสร้างบทเรียนครั้งสำคัญ โดยเริ่มจากไปพบทนายที่ราเชลนัดเอาไว้ ชายคลั่งคุยกับทนายบอกว่าราเชลไม่สามารถมาพบเขาได้ เขาใช้โทรศัพท์โทรหาราเชลเพื่อให้เธอได้พูดกับทนาย แต่จังหวะนั้นเองเขาก็ได้ยินราเชลด่าทอว่าร้ายว่าเขาเป็นคนบ้า ชายคลั่งจึงเกิดความโมโหแบบทวีคูณ แล้วก็ฆ่าทนายคนนั้นด้วยการเอามีดหั่นสเต็กจิ้มเข้าไปที่คอ ในร้านอาหารต่อหน้าสายตาผู้คนหลายคน ผู้คนสามารถจับภาพได้ทัน แล้วเขาก็กลายเป็นคนที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดทันที จากนั้นชายคลั่งก็ตามจองล้างจองผลาญชีวิตของราเชล โดยการคุกคามชีวิตของทุกคนที่ราเชลรู้จัก ซึ่งหาข้อมูลได้จากโทรศัพท์มือถือของเธอนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการบุกเข้าบ้านของราเชล ฆ่าแฟนสาวของน้องชาย จับน้องชายของเธอมัดไว้กับเก้าอี้ แล้วบังคับให้เขียนจดหมายถึงราเชลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น รวมถึงการตายของน้องชายที่จะเกิดขึ้น เป็นความผิดพลาดของราเชลทั้งหมด แต่โชคดีที่ตำรวจสามารถเข้ามาช่วยทัน ยิงปืนเข้าใส่ชายคลั่งถูกที่แขน แล้วชายคลั่งก็จุดไฟเผาน้องชายของราเชลแล้วก็รีบหนีไป คราวนี้ชายคลั่งก็ยกระดับความบ้าคลั่งและการคุกคามขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เขาไม่สนใจแล้วว่าผลสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไร ไม่สนใจว่าจะถูกจับเป็นหรือจับตาย เขาต้องไล่ล่าราเชลให้ถึงที่สุด ซึ่งจะให้บทเรียนราคาแพงกับเธอ จากนั้นชายคลั่งก็ยกระดับการข่มขู่ ขู่ว่าจะฆ่าแม่ จะฆ่าอดีตสามีของเธอ และจะฆ่าตัวลูกชายของเธอด้วย ราเชลจึงรีบโทรไปที่โรงเรียน และนำตัวลูกชายออกมา แล้วก็พูดโทรศัพท์กับชายคนนั้นว่า หากเขาแตะต้องลูกชายของเธอ รับรองได้ว่าจะไม่มีใครห้ามเธอให้ฆ่าเขาได้ ระหว่างนั้นก็มีการขับรถไล่ล่ากัน ระหว่างที่ขับหนีราเชลก็ต้องคิดด้วยว่าจะทำยังไงให้ลูกชายของเธอปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะไปทางไหน ชายคลั่งคนนั้นก็ขับรถตามเธอไปจนได้ทุกที่ แล้วเธอก็รู้ว่าเธอมีแท็บเล็ตอีกหนึ่งเครื่องอยู่ภายในรถของเธอ ซึ่งชายคลั่งได้ใช้โทรศัพท์มือถือของเธอเองนั้นตรวจหาแท็บเล็ตว่าเครื่องนี้อยู่ที่ไหนตามระบบ จี พี เอส ซึ่งเขาก็สามารถตามประกบติดกับเธอได้ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งกว่าจะรู้ว่าชายคลั่งใช้วิธีไหนตามเธอก็เกือบตายแล้วหลายครั้ง ในระหว่างที่เธอกำลังขับรถไปสถานีตำรวจ ชายคลั่งก็ขับรถตามเธอมาแบบพอดิบพอดี เธอจึงตัดสินใจขับรถไปบ้านแม่ของเธอ พอรู้ว่าถนนที่ย่านนั้นคดเคี้ยวราวกับเขาวงกต แม้แต่คนในชุมชนนั้นเองยังขับหลง เธอจึงล่อชายคลั่งเข้าไปในชุมชนนี้ นำลูกชายของเธอไปซ่อนในบ้านของแม่ เปิดสัญญาณเตือนภัยในบ้านเรียกตำรวจเข้ามา แล้วเธอก็วางแผนจัดการกับชายคลั่ง ระหว่างที่ชายคลั่งหลงกับราเชล เขาขับรถแบบช้าๆ วนหารถของเธอที่บ้านแต่ละหลัง ราเชลก็เปลี่ยนรถ โดยการจอดรถของเธอทิ้งเอาไว้เป็นเหยื่อล่อ เมื่อชายคลั่งเห็นรถก็จอดมอง จากนั้นราเชลก็ขับรถอีกคัน พุ่งเข้าชนรถของชายคลั่งอย่างแรงจนพลิกตลบ แต่ชายคลั่งก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แถมยังทำร้ายราเชลได้ด้วยซ้ำ ชายคลั่งเดินเข้าไปในบ้าน ราเชลฝืนพยุงร่างกายและลุกขึ้นควานหาบางสิ่งบางอย่างภายในรถ แล้วเธอก็หยิบกรรไกรออกมาใส่กระเป๋ากางเกง แล้วรีบเดินตามชายคลั่งเข้าไปในบ้าน เพื่อช่วยชีวิตลูกชายของเธอ ชายคลั่งหาลูกชายของราเชลไปทั่ว แกล้งตะโกนว่าเขาเป็นตำรวจ ซึ่งสามารถแก้ไขสถานการณ์และจับผู้ร้ายได้แล้ว แต่โชคดีที่ลูกชายของราเชลไม่เชื่อ ไม่ได้ออกมา แต่เกือบจะรอดอยู่แล้วนะครับ เจ้าลูกชายราเชลนั้นดันไปชนกับสิ่งของบางอย่างจนเกิดเสียงดัง จนทำให้ชายคลั่งรู้ที่ซ่อน ราเชลรีบเข้ามาช่วยลูกชายของเธอต่อสู้กัน ในความเป็นผู้หญิงร่างเล็ก ก็ไม่สามารถสู้กับชายร่างใหญ่อย่างชายคลั่งได้ โดนทั้งต่อยทั้งเตะ โดนผลักกระเด็นจนสลบเหมือด ชายคลั่งจับลูกชายของราเชลได้ เอาสายไฟพันรอบคอจะฆ่าลูกชายต่อหน้าราเชล พูดกับลูกชายของเธอว่านี่คือความผิดของแม่ ราเชลก็ฝืนร่างกายและเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของชีวิต ดึงกรรไกรออกจากกระเป๋ากางเกง รีบเข้ายับยั้ง เธอปักกรรไกรเข้าที่เบ้าตาของชายคลั่ง แล้วก็ถีบซ้ำ จนกรรไกรนั้นทะลุผ่านสมองของชายคลั่ง แล้วก็หยุดความคลั่งลง นอนตายคากรรไกรปักที่เบ้าตานั่นเองเมื่อเหตุการณ์สงบลง ราเชลก็ขับรถพาลูกชายของเธอกลับบ้าน ระหว่างทางนั้น ไม่ว่าเธอจะเจอใครขับรถแย่แค่ไหน เธอก็เลือกที่จะไม่กดแตร เลือกที่จะยอมคนอื่น และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ที่ชายคลั่งได้มอบบทเรียนราคาแพงให้กับเธอนั้น เธอก็ได้เรียนรู้มัน และเข้าใจมันอย่างแท้จริง ภาพยนตร์เรื่อง Unhinged ชายคลั่งดับเครื่องชน เป็นหนังระทึกขวัญที่ดูแล้วมีความสนุกมากนะครับ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันบีบอารมณ์ของคนดูได้อย่างเต็มที่ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับอารมณ์ของความระทึกขวัญนั้นก็คือคำถามหลายคำถามที่ภาพยนตร์เขาทิ้งเอาไว้ให้เราขบคิดตามนั่นแหละครับ คำถามแรกก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับราเชลนั้นมันสมควรที่จะโดนแล้วใช่ไหมเพราะไม่เข้าใจว่าตัวละครราเชลการเอ่ยคำแค่คำว่าขอโทษที่เป็นประโยคสั้นๆและพูดง่ายๆนั้นทำไมเธอถึงพูดไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นกับราเชลนั้นก็ทำให้เราแอบสะใจว่าคนเก่งหลังพวงมาลัยคิดว่าตัวเองถูกอยู่ตลอดเวลาไม่ยอมขอโทษใครบางทีก็ต้องสมควรแบบนี้บ้างใช่หรือไม่ คำถามที่สองที่ตามมาก็คือชายคลั่งคนนี้เป็นใคร มีภูมิหลังมีชีวิตอย่างไรทำไมถึงได้คลั่งระดับนี้ หนังก็ทำให้เห็นเรื่องราวของชีวิตชายคลั่งแค่การเปิดมาในตอนต้นเรื่อง ชายคลั่งได้เข้าไปฆ่าครอบครัวหนึ่งในบ้านหลังหนึ่งแล้วก็จุดไฟเผาบ้านเพียงแค่นั้นนะครับ เราไม่รู้แม้กระทั่งชื่อของเขาด้วยซ้ำ ในจุดนี้เราอาจจะคิดตามได้ว่า หนังเขาต้องการจะส่งสารสำคัญกับคนดูว่าเราจะไม่รู้หรอกนะครับว่าบนท้องถนนนั้นเราจะเจอเข้ากับใคร เราไม่รู้ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยของรถอีกคันหนึ่ง เราไม่รู้ว่าคนที่อยู่หลังพวงมาลัยนั้นจะเจอกับอะไรมาบ้าง มีสภาพจิตอย่างไร มีสภาพอารมณ์อย่างไร แล้วถ้าหากเราไปเกิดทะเลาะหรือปะทะโต้เถียงกับคนคนนั้นเข้า เราอาจจะเจอกับคนที่ร้ายกว่าชายคลั่งในเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับรถ ถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเกิดการผิดใจกับใครก็ตามถ้ายอมได้ก็ยอมครับ ถ้าผิดก็ขอโทษ แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตัดสินซะ แล้วเรื่องมันก็จะไม่บานปลายเหมือนหนังเรื่องนี้ครับ ผมเชื่อว่านี่คือหัวใจสำคัญของหนังเรื่องนี้ ที่เขาต้องการจะสะกิดใจเรา สะกิดใจคนดูเรื่องการใช้รถใช้ถนนนั่นเองครับ หนังได้สร้างความหงุดหงิดให้กับเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะพฤติกรรมและการตัดสินใจของตัวละครราเชล เราดูแล้วก็ถามไปตลอดทั้งเรื่องว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมไปหาตำรวจบ้างละ ทำไมตัดสินใจแบบในหนังบ้างละ แม้แต่ตำรวจเองทำไมถึงจัดการกับเหตุการณ์เรื่องระดับนี้ได้ช้ามากนัก ทั้งๆที่มีภาพถ่ายวิดีโอ ป้ายทะเบียนของรถชายคลั่ง แต่ก็ยังไม่สามารถตามจับได้อย่างทันท่วงที และที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดที่น่ารำคาญที่สุด จุดที่น่าเบื่อซ้ำๆซากๆที่สุดในโลกของภาพยนตร์ แนวระทึกขวัญอย่างนี้ก็คือ ตำรวจมักจะไปหลังเหตุการณ์จบลงแล้วตลอด ซึ่งเรื่องนี้ก็ใช้วิธีการนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็อย่างว่าล่ะครับถ้าตำรวจจับชายคนนี้ได้ก่อน ราเชลคงไม่ได้เอาคืนแบบสะใจในตอนท้ายเรื่องแบบนั้น ไอ้เรื่องการที่ตำรวจไปช้านะครับ ผมดูแล้วก็ทำให้คิดถึงหนังไทยยุค แปดสิบ เก้าสิบ มากๆเลยครับ ที่ตำรวจมักไปตอนจบของเรื่องเสมอเลยครับ สงสัยว่าหนังเขาจะได้ไอเดียนี้มาจากประเทศไทยแน่ๆเลยนะครับ Unhinged เป็นหนังที่ใช้นักแสดงน้อยมากแต่ละคนที่เข้ามาเล่นนั้นก็ล้วนแต่เป็นสุดยอดฝีมือด้านการแสดงนะครับ โดยเฉพาะชายคลั่งที่รับบทโดยรัสเซลโครว์เขาก็เล่นได้อย่างสมราคาเจ้าของรางวัลออสการ์สาขานักแสดงชายยอดเยี่ยม ทั้งสีหน้าและแววตาพฤติกรรม มันก็สื่อถึงความเป็นชายคลั่งได้อย่างดีไม่มีที่ติ มันทำให้เราเชื่อว่ารัสเซลโครว์คือชายคลั่งคนนั้นจริงๆเลยครับ ส่วนคาเรนพิสโตริอุสที่รับบทเป็นคุณแม่ยังสาวที่ต้องหนีตายต้องหาทางปกป้องลูกชายของเธอให้รอดพ้นจากชายคลั่งให้ได้เธอก็เล่นได้ดีครับเธอสามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกรวมถึงความน่ารำคาญอันเกิดจากพฤติกรรมของตัวละครที่บทเขากำหนดเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับดีขนาดที่ว่าเรารำคาญพฤติกรรมตัวละครตัวนี้มากๆเลยครับ เอาเป็นว่าโดยส่วนตัวของผมเองนะครับความระทึกขวัญการเอาใจช่วยและความสนุกของ Unhinged เฮียคลั่งดับเครื่องชนมันมีดีกรีรองรองจาก Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายเลยทีเดียวครับเชื่อว่าน่าจะสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมได้ไม่น้อยและรวมถึงสร้างความน่ารำคาญใจให้กับคนดูด้วยไม่น้อยเช่นกันนะครับนับเป็นหนังที่สร้างออกมาเพื่อเตือนสติคนใช้รถใช้ถนนได้อย่างดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Unhinged เฮียคลั่งดับเครื่องชนเอาไว้ที่ เจ็ดเต็มสิบคะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและกดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ